สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเรื่องอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ อนุพันธ์อันดับสูงคืออะไร ก็คือการหาค่าอนุพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือคล้ายๆการ diff สองครั้ง diff สามครั้ง diff สี่ครั้ง เขาจะเรียกว่าอนุพันธ์ อันดับสูงนะคะมาดูสัญลักษณ์การเขียนก่อน ปกติแล้วเราหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งเนี่ย เราก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ dy by dx หรือว่า f prime x นะคะ ที่เขานิยมใช้กัน ถ้าหากอนุพันธ์อันดับสองก็จะใช้เป็น d กำลังสอง y by d กำลังสองหรือ f สอง prime x นะคะ อนุพันธ์อันดับสามก็เป็น d กำลังสาม y by d กำลังสามหรือ f นะคะมีสาม prime นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสัญลักษณ์ขีด prime เนี่ยเขาก็จะใช้แค่สามนะคะ เพราะถ้าสี่ขีดก็จะเยอะเกินไปนะคะ ก็จะเขียนย่อๆเป็น f นะคะ วงเล็บวงเล็บ n นะคะ สมมติอ่ะถ้าเรา diff ทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ diff สิบ ครั้งเราก็จะเขียนเป็น f สิบ x สัญลักษณ์นี้ก็แปลว่าเราจะ diff สิบ ครั้ง ถ้าเราจะมาเขียน prime สิบเครื่องหมายคนอ่านก็คงจะมานั่งนับเสียเวลาเนาะอ่ามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกัน ตัวอย่างที่หนึ่งจงหาอนุพันธ์อันดับสามก็แปลว่าให้เรา diff ทั้งหมดสามครั้งนะคะ อ่าถ้าโจทย์ให้มาเป็น f(x) แล้วก็ diff ครั้งที่หนึ่งใช้สัญลักษณ์ n เป็น f prime x นะคะ diff สี่ x กำลังสามก็กลายเป็น สิบสอง x กำลังสอง diff สาม x กำลังสองก็จะเป็น หก x กำลังหนึ่ง diff หนึ่งส่วนสอง x ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสองส่วน diff ห้าก็จะเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปหาอนุพันธ์อันดับที่สองหรือ diff ครั้งที่สองก็ diff ต่อจากครั้งแรกเลยนะคะ diff สิบสอง x กำลังสองเป็น ยี่สิบสี่ x diff หก x เป็น หก แล้วก็ diff หนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องเขียน diff ครั้งที่สามหรือที่เราเรียกว่าอนุพันธ์อันดับสามอ่ะสามขีดนะคะ diff ยี่สิบสี่ x ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่ ส่วน diff หกก็จะกลายเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนคำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบสี่ ค่ะ ง่ายใช่ไหม ไปตัวอย่างที่สองเลย จงหาอนุพันธ์อันดับที่สี่ก็เป็นการ diff สี่ครั้ง จดให้มาเป็น y นักเรียนจะเขียนว่า y นี้ก็ได้ หรือ จะเขียนว่า dy by dx ก็ได้ค่ะ อ่ะ สอง x กำลังห้านะคะ diff เป็น สิบ x กำลังสี่ diff สาม x กำลังสองก็จะได้เป็น หก x diff สี่ x ก็จะกลายเป็นสี่ส่วน diff หนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนเนาะ อ่ะถ้างั้นคุณครูขอใช้สัญลักษณ์ dy by dx เนาะ dy by dx อ่ะ diff อนุพันธ์อันดับสองก็เป็น d กำลังสอง y by dx กำลังสองนะคะ diff สิบ x กำลังสี่ก็จะกลายเป็น สี่สิบ x กำลังสาม diff หก x นะคะก็จะกลายเป็น หก ส่วน diff สี่ก็จะกลายเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียน ต่อไป diff ครั้งที่สาม d กำลังสาม y by dx กำลังสามนะคะ สี่สิบ x กำลังสาม diff ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ x กำลังสองส่วน diff หกก็กลายเป็นศูนย์นะคะไม่ต้องเขียน อ่าครั้งสุดท้ายอนุพันธ์อันดับที่สี่ d กำลังสาม y by dx กำลังสี่ d กำลังสี่ y by dx กำลังสี่นะคะ diff หนึ่งร้อยยี่สิบ x กำลังสองมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ x นะคะคำตอบที่เราได้ก็คือ สองร้อยสี่สิบ x ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สามนะคะ ให้ฟังก์ชัน f(x) มานะคะให้เราหาอนุพันธ์อันดับที่สองนะคะคือ diff สองครั้งแล้วก็แทนค่าเป็นหนึ่งนะคะตามคำสั่งอ่ะเริ่มเลย diff ครั้งที่หนึ่งก่อนอย่าเพิ่งแทนค่าเนาะ diff ครั้งที่หนึ่งก่อน f prime x มีค่าเท่ากับ diff x กำลังสองได้ สอง x อ่า diff สองส่วน x เนี่ยจริงๆสองส่วน x เราไม่สามารถ diff ได้เลยนะคะถ้าเราจะ diff เนี่ยมันมีอยู่สองวิธีก็คือ diff ผลหารเราจะใช้สูตรว่าล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองก็ได้แต่สำหรับคุณครูคุณครูจะมีเทคนิคนี้ให้มันดูง่ายค่ะเราจะปรับ x นะคะขึ้นมาข้างบนนะคะดังนั้นโจทย์ตรงนี้นะคะคุณครูขอปรับเป็นเพื่อให้ดิฟง่ายเพื่อหลีกเลี่ยงการดิฟแบบสูตรผลหารนะคะล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างก็จะขอเปลี่ยนโจทย์แป๊บนึงเป็นลบสองเอา x ขึ้นมาข้างบนค่ะมาอยู่ข้างๆสองอยู่ข้างล่างมันคือ x กำลังหนึ่งใช่ไหมคะเมื่อเรายกขึ้นมาข้างบนก็จะกลายเป็น x กำลังลบหนึ่งบวกสองดังนั้นเรามาดิฟตัวสมการใหม่ที่คุณครูสร้างดีกว่าเนาะอ่าดิฟ x กำลังสองได้ สอง x แล้วนะคะต่อไปดิฟตรงกลางดิฟลบ สอง x กำลังลบหนึ่งนะคะลบหนึ่งนะคะตกลงมาคูณกับลบสองนะก็กลายเป็นบวก สอง x ก็จะเป็นลบสองส่วนดิฟเลขสองก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะอันนี้อนุพันธ์อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วต่อไปอนุพันธ์อันดับสองดิฟครั้งที่สองดิฟ สอง x ได้สองดิฟ สอง x กำลังลบสองก็จะกลายเป็นลบ สี่ x กำลังลบสามนะคะก่อนที่เราจะแทนค่าค่า x เป็นหนึ่งเนี่ยขอจัดรูป x กำลังลบสามให้มันเป็นยกกำลังบวกซะหน่อยทำยังไงแล้วก็โยกมันลงมาเป็นตัวส่วนเป็น x กำลังสามเพื่อจะให้ค่ายกกำลังเลขชี้กำลังเป็นบวกจะได้แทนค่าง่ายๆนะคะต่อไปเราจะแทนค่า x เป็นหนึ่ง อ่า แทนค่า x เป็นหนึ่งแทนเลยสองลบสี่ส่วนหนึ่งกำลังสามมีค่าเท่ากับสองลบสี่ซึ่งสองลบสี่ก็จะมีค่าเท่ากับลบสองข้อนี้ตอบลบสองค่ะ นะคะ เราจะมาดูประยุกต์สักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับ อนุพันธ์อันดับสูงนะคะ ข้อสี่เนี่ยโจทย์ให้ f ใหญ่นะคะ f x เท่ากับ f g x นะคะ ให้มาแล้วสิ่งที่โจทย์ให้คือ ให้สิ่งนี้มาจงหา f prime สองก็คือเป็น f ตัวใหญ่แปลว่าเขาให้เขาต้องการให้เราดิฟตัวนี้ ดิฟตัวนี้ นะคะ อ่ะเราก็มี ค่าที่ให้ไม่ให้ค่าที่เอามาให้คือ g g สอง g prime สอง f prime สองแล้วก็ f prime สี่นั่นเอง โจทย์ต้องการให้เรา หาอะไรพยายามทำสิ่งนั้นโจทย์ต้องการให้เราดิฟ f ใหญ่ดังนั้นครูก็จะดิฟสมการนี้นะคะอ่ะตั้งสมการก่อน ทำการดิฟทั้งสองข้างของสมการก็คือดิฟทั้งสมการเลยก็จะกลายเป็น f prime x อ่าฝั่งซ้ายได้ f prime x ฝั่งขวา diff f gx ซึ่งเป็นการดิฟแบบฟังก์ชันประกอบนะคะหรือเป็นการคล้ายๆ fog เนาะอืมหรือดิฟเป็นดิฟแบบคล้ายๆเรื่องดิฟกฎลูกโซ่นั่นเองนะคะ อ่ะดิฟเลย f prime ก็ดิฟธรรมดาค่ะดิฟสมการทางขวามือก็เป็น f prime เนื่องจากดิฟ f prime แล้วสังเกตว่ามันจะมีไส้ก็คือที่คุณครูบอกว่าเป็นการดิฟไส้คือไส้ในคือ gx เรายังไม่ทำอะไรกับ gx เลยใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องตามด้วย g prime x นี่ นะคะถือว่าเราดิฟเสร็จแล้วนะคะ โจทย์ต้องการให้เราดิฟ f ใหญ่เราดิฟและโจทย์ต้องการให้เราแทนค่าเป็นสอง f prime ใหญ่แทนค่าเป็นสองนะคะดังนั้นคุณครูจะแทนค่าเป็นสอง แทนค่า x เป็นสองให้หมดเลยก็เป็น g สอง คูณกับอันนี้คูณนะคะคูณกับ g prime สอง ซึ่งโจทย์ได้กำหนดมาให้แล้วว่า g สองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แทนค่าลงไปเลย g สองอยู่ตรงนี้ค่ะ g สองมีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเลขสี่แล้ว g prime สอง g prime สองโจทย์กำหนดมาให้แล้วมีค่าเท่ากับห้านะคะ ก็จะคูณกับห้า f prime สี่นะคะ f prime สี่ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเก้า อ่า คูณกับห้า อ่ะเป็นวงเล็บแล้วกันเนาะคูณกับห้าดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบเก้า ห้า สี่สิบห้านะคะ ก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วอ่า อีกข้อนึงนะคะ ข้อนี้นะคะ โจทย์ต้องการให้หา เอฟ โอ จี นะคะ เอฟ โอ จี ก็คือ diff อนุพันธ์อันดับสอง สังเกตนะคะ จะมีสองขีดนะคะจงหาอนุพันธ์อันดับสองของ เอฟ โอ จี แล้วก็แทนค่าเป็นหนึ่ง แล้วก็จะทำการ diff เอฟ โอ จี สองครั้งนะคะ ตั้งก่อนเลย โจทย์ต้องการให้เราทำอะไรทำสิ่งนั้นค่ะ เอฟ โอ จี ปกติตั้งนี้ก่อนนะคะ ยังไม่แทนค่า x นะ เปลี่ยนเป็น x ก่อน เอฟ โอ จี ก็คือ f วงเล็บ จี เอ็กซ์ นะคะทำการ diff ครั้งที่หนึ่ง เอฟ โอ จี diff ครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น f prime gx คล้ายๆข้อเมื่อกี้นี้เลย แล้วก็ต้องคูณด้วย g prime x ต่อนะคะ นี่คือครั้งที่หนึ่ง ต่อไป diff ครั้งที่สอง อนุพันธ์อันดับสองก็สองขีดนะคะ diff ครั้งที่สองในฝั่งขวาเนี่ย ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ มันก็จะมีตัวนี้ที่คุณครูไฮไลท์สีเขียวกับตัวนี้ที่คุณครูไฮไลท์สีชมพู ซึ่งมันคูณกันอยู่ใช่ไหมคะ เราจะใช้ diff การคูณก็คือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะคะ ให้สีเขียวเนี่ยเป็นหน้านะคะ ให้สีชมพูเนี่ยเป็นหลังนะคะอ่ะหน้า diff หลัง ทางนั้นหน้าก็ลอกมาก่อน หน้าก็คือ f prime gx diff หลังนะคะ diff หลังก็จะเป็นจาก g prime x ก็จะกลายเป็นสอง prime x หน้า diff หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกหลัง หลังก็คือ g prime diff หน้าก็มา diff ตัวสีเขียวกันนะคะ diff สีเขียวก็จะกลายเป็นครั้งที่สอง สองขีดนะคะ เนื่องจาก diff สีเขียวเนี่ยเป็นการ diff แบบ diff ไส้ มีไส้ในคือ gx ดังนั้นก็ต้อง diff gx ต่อท้ายด้วยอ่าเป็นการ diff เรียบร้อยแล้ว เราหาอนุพันธ์ของ เอฟ โอ จี สองครั้งเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะแทนค่าเป็นหนึ่งค่ะ แทนค่า x เป็นหนึ่งให้หมดเลย f prime g หนึ่ง g หนึ่งจดให้มาไหมจดให้มาอ่าอนุพันธ์อันดับสองของ gx เป็น g สอง prime หนึ่งจดให้มานะคะ ทุกอย่างโจทย์เขาก็จะกำหนดมาให้อ่ะค่ะ เป็นไปตามแผนที่โจทย์เขาต้องการเลย g prime หนึ่งแทนค่า x เป็นหนึ่งทั้งหมดอ่ะแทนค่า เราจะแทนค่า g หนึ่งก่อนเนาะ f prime ของ g หนึ่ง g หนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย g หนึ่งอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ลบสองแทนค่าเป็นลบสองตรงนี้เป็นลบสอง G สอง prime หนึ่งใช่ไหมคะ G สอง prime หนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่าตรงนี้ มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามดังนั้นเราจะแทนค่าตัวนี้เป็นลบหนึ่งส่วนสามคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสามบวก g prime หนึ่ง g prime หนึ่งอยู่ไหน g prime หนึ่ง g prime หนึ่งมีอยู่ตรงนี้เท่ากับหนึ่งส่วนสองเราก็จะแทนค่าเป็นหนึ่งส่วนสองอ่า ตรงนี้อย่าเพิ่งแทนนะคะ มาแทน g หนึ่งก่อน g หนึ่งโจทย์บอกมาแล้วคือลบสองอ่ะตรงนี้ลงไป g prime หนึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้วนะคะ เป็นอ่าหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ อ่ะคุณมองเห็นอ่ะตรงเห็นละหนึ่งส่วนสอง g prime หนึ่งอ่า f prime ลบสองโจทย์บอกมายังเอ่ยอ่า f prime ลบสองอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เป็นลบหกเราก็จะแทนตรงนี้เป็นลบหกลบหกคูณลบหนึ่งส่วนสามอ่า f สอง prime ลบสองอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่ได้ใช้เลยดังนั้น มาแอบหา f สอง prime กัน f สอง prime นะคะที่เป็นเลขสองเนี่ย ถ้าคุณครูย้ายมาก็จะกลายเป็น f prime ลบสองส่วนด้วยสามนะคะ ซึ่ง f prime ลบสองเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วคือลบหกนะคะ โจทย์ให้มาแล้วส่วนสามมีค่าเท่ากับลบสองอ่ะได้แล้วดังนั้นตรงนี้ก็จะแทนเป็นลบสองคูณกับหนึ่งส่วนสองอ่าเรียบร้อย เหลือแค่คูณเลขให้เรียบร้อยก็เป็นอันจบนะคะ อะไรตัดทอนได้ตัดเลยสามตัดกับหกนะคะสามตัดกับหกได้เป็นสองลบสองคูณลบหนึ่งค่ะลบสองคูณลบหนึ่งก็จะกลายเป็นสองมาดูข้างหลังเลยตัดทอนได้บ้างอ่ะสองตัดสองนะคะก็จะกลายเป็นลบหนึ่งอันนี้ตัดได้หนึ่งนะคะลบหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองสองลบหนึ่งส่วนสองนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะสามส่วนสองนะคะข้อนี้ตอบสามส่วนสองค่ะอ่าต่อไปเรื่องถัดไปนะคะ อนุพันธ์ของอนุพันธ์และความและความชันของเส้นโค้งนะคะ คือเราจะนำเรื่องอนุพันธ์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของเส้นโค้งได้ด้วย ความชันของเส้นโค้งได้ด้วย นักเรียนอาจจะสงสัยเอ๊ะ มีเส้นโค้งหาความชันได้ด้วยเหรอ หาได้ค่ะ เราสามารถนำความรู้เนี่ยในเรื่องของการดิฟเนี่ยไปใช้กับเส้นโค้งได้เพื่อหาความชันนะคะะมาดูข้อที่หนึ่งเราสมมุติให้ y นะคะหรือ fx เนี่ยเป็นเส้นโค้งนะก็จะมีเส้นโค้งเส้นหนึ่งมาเราสามารถหาความชันของเส้นโค้งเส้นนั้นได้นะคะโดยการข้อหนึ่งโดยการอะไรคะ ดิฟ ดิฟเพียงครั้งเดียวการดิฟหนึ่งครั้งก็คือการหาความชันของเส้นโค้ง ดิฟตรงไหนนะคะอยากอยากรู้ความชันตรงไหนของเส้นโค้งก็แค่แทนค่า x ตรงนั้นเข้าไปเราจะได้ความชันว่าเส้นโค้งตรงนี้มีค่าความชันเท่าไหร่นะคะ ข้อสองนะคะ อ่านี่ไงคะความชันณจุด x y ใดๆนะคะจะมีความชันเท่ากับอะไรคะโดยการแทนค่า x เป็น x หนึ่งเข้าไปนะคะสมมติ x หนึ่งเป็นเลขเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แทนค่า เจ็ดเข้าไปในสมการ f ที่เราดิฟไปเราจะได้ความชันออกมา เนี่ยนะคะข้อสามสมการเส้นตรงนะคะที่สัมผัส เส้นโค้งที่จุด x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ย เราจะใช้สมการเส้นตรงที่อยู่ในยูนิฟอร์ม y ลบ y หนึ่งเท่ากับ mx ลบ x หนึ่งนะคะส่วนข้อสี่ข้อห้าเนี่ยจะเป็นการบอกความชันว่าถ้า สมการเส้นตรงเนี่ยมีความชันเป็น m หนึ่งนะคะตั้งฉากกับสมการเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเป็น m สอง ถ้ามันตั้งฉากกันนะคะเส้นตรงอ่าถ้ามันตั้งฉากกันนะคะ m หนึ่งเนี่ย กับ m สอง ความชันเส้นแรกกับความชันที่สองเนี่ยคูณกันต้องเป็นลบหนึ่ง แต่ถ้ามันขนานกันความชันเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองจะต้องเท่ากัน นะคะ อ่ะฮะ อันนี้เป็นรูปภาพประกอบนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งความชันของเส้นโค้งจงหาความชันของเส้นโค้งเราจะใช้ตัวแปรก็คือตัวแปร m กันนะคะ ของสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง สมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง อ่าเขาให้สมการเส้นโค้งมาอันนี้คือสมการเส้นโค้งนะคะแล้วก็ให้จุดมา จงหาความชันของสมการเส้นโค้งเส้นนี้นะคะดังนั้นเราก็จะทำการดิฟ y prime หรือจะเขียนว่า dy by dx ก็ได้ ดิฟครั้งที่หนึ่งจะมีค่าเท่ากับเป็นความชัน นะคะอ่าดิฟเลยดิฟสมการ y นะคะ x กำลังสามดิฟได้เป็น สาม x กำลังสองดิฟลบ สอง x กำลังสองเป็น สี่ x ดิฟสี่ได้ศูนย์ไม่ต้องเขียนเนาะ เขาสนใจที่จุดสองสี่เราจะแทนค่า x ก็คือตรงนี้ค่ะ สนใจที่จุดสองสี่นั้นแทนค่า x เป็นสองนะคะ ดังนั้นความชันที่จุดสองสี่เนี่ย จะมีค่าเท่ากับแทน x เป็นสองเลย สามคูณสี่ลบแปด สาม สี่ สิบสอง สิบสองลบแปดมีค่าเท่ากับสี่ คำตอบที่ได้คือความชันณจุดสองสี่ของเส้นโค้งเส้นนี้จะมีค่าเท่ากับสี่นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง เส้นตรงเส้นหนึ่งมีความชันเท่ากับสองเขาบอกความชันมาแล้ว m เท่ากับสองแอบเขียนไว้ก่อน และสัมผัสกับเส้นโค้งอ่ะอันนี้คือเส้นโค้งค่ะ สมการคือเส้นโค้ง จงหาสมการเส้นตรงเส้นนั้น อืม คืออะไรอ่ะถ้าวาดรูปประกอบ มีความชัน มีความชัน ความชันหนึ่งอ่ะเส้นโค้งเส้นโค้งหนึ่งโค้งนี้สมมติโค้งอย่างนี้ แล้วก็มีเส้น สมการเส้นตรงที่มาสัมผัสเราจะวาดให้มันสัมผัสนะ สัมผัสสัมผัส สัมผัสไหมอ่ะ อ่ะวาดให้มันสัมผัสซะหน่อย อืมสัมผัสกัน อ่ะสมมติสัมผัสกันที่จุดนี้ อืม เขาบอกมาแล้วว่าเส้นตรงเส้นนี้มีความชันเป็นสองนะคะ และสมการเส้นโค้งก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสองนะคะ จงหาสมการเส้นตรงเส้นนั้นก็คือเหมือนหาสมการเส้นตรงสีแดงนี่แหละอ่ะครูตั้งเป็นเส้นตรง L ให้หาสมการเส้นตรง L เวลาเราหาสมการเส้นตรง L เนี่ย เราให้นักเรียนนึกถึงสมการนี้ค่ะ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง ในการหาสมการเส้นตรง สามสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนถึงจะแทนค่าและจะหาสมการเส้นตรงได้คือตรงนี้ค่ะ เราจะต้องรู้ค่า y หนึ่ง ค่า x หนึ่ง แล้วก็ต้องรู้ m เราจะต้องรู้ x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็รู้ความชัน ถ้าเรารู้สามสิ่งนี้เราจะสามารถหาสมการเส้นตรงที่มาสัมผัสกับเส้นโค้งได้นะคะอ่ะมาดูซิเรารู้อะไรแล้วบ้าง เรารู้ความชันแล้วเพราะโจทย์กำหนดมาให้ เหลือแต่ x หนึ่ง y หนึ่ง และ x หนึ่ง y หนึ่ง คือตรงไหน ก็คือจุดที่เขาสัมผัสกันนี่แหละค่ะ ให้ตรงนี้เป็น x หนึ่ง y หนึ่ง อืม เราจะไปหา x หนึ่ง y หนึ่ง กัน ถ้างั้นคุณครูขอแยกหา x หนึ่ง y หนึ่ง ก่อนนะคะ เราค่อยมาแทนใส่สมการฝั่งขวาเนาะ x หนึ่ง y หนึ่ง หายังไง เราจะต้องใช้ความชันให้เกิดประโยชน์เพราะโจทย์อุตส่าห์ให้ความชันมาแล้ว ความชันมีค่าเท่ากับสอง สอง ก็คือการดิฟเส้นโค้งใช่ไหมคะหนึ่งครั้ง อ่ะ เส้นโค้งก็ให้มาเป็นตัวแปร y ถ้างั้นครูเขียนว่าเป็น y prime ละกัน สอง ก็คือ y prime ถ้างั้นเราก็ต้องดิฟ y ดิฟสมการ y ได้เป็น สอง x ดิฟ x กำลังสองได้ สอง x ดิฟสองเป็นศูนย์ไม่ต้องเขียนนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า สอง มีค่าเท่ากับ สอง x x จึงมีค่าเท่ากับย้ายสองไปหารสอง หนึ่ง เราได้แล้ว x ค่านี้มันก็คือ x หนึ่ง ที่เราต้องการหานั่นเอง ต่อไปเหลือ y หนึ่ง ที่เราต้องการหา เราจะสามารถหาค่า y ได้อย่างไร แล้วก็ใช้สมการเส้นโค้งให้เกิดประโยชน์ จาก y เท่ากับ x กำลังสองบวกสองเนี่ย เมื่อเรารู้ค่า x แล้วว่าจุดที่มันสัมผัสกันเนี่ย ตรงนั้น x เป็นหนึ่ง y จะเป็นอะไร ลองแทนค่าลงไปค่ะ x เป็นหนึ่ง ก็จะออกมาเป็นสาม ซึ่งจุดที่เราต้องการหา x หนึ่ง y หนึ่ง คูณแบบนี้เราก็จะได้เป็น x หนึ่งก็คือหนึ่ง y หนึ่งก็คือสาม อ่า ทำให้เรารู้ครบทั้งสามอย่างแล้ว รู้ x หนึ่ง y หนึ่ง กับรู้ m นะคะ เอามาแทนค่าใส่สมการ ทางฝั่งขวาได้เลย y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็คือสาม เท่ากับ m ก็คือสอง วงเล็บ x ลบ x หนึ่งก็คือหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราได้สมการเส้นตรงแล้วนะ การแทนค่าเนี่ย เหลือแค่จัดรูปนะคะ จัดรูป ในการจัดรูปที่นิยมส่วนใหญ่ก็คือจัดให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะคะคุณครูจะจัดให้ได้ทั้งหมดสองแบบให้ดูนะคะ ซึ่งถูกเหมือนกัน แบบแรกก็คือกระจายสองเข้าไปก่อน แบบแรกก็คือให้ y เป็นตัวแรก ย้าย สองเอ็กซ์ มาเป็นลบ สองเอ็กซ์ ย้ายลบสองมาบวกกับลบสาม ลบสามบวกสองก็จะเหลือลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อย่างนี้ค่ะ ตอบแบบนี้ก็ถูกให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์หรือเราจะย้ายคุณครูย้าย y มาหา สองเอ็กซ์ ก็ได้คุณครูย้าย y อ่ะเขียนตัวนี้ดีกว่าย้าย y มาหา สองเอ็กซ์ ก็จะมีค่าเป็น สองเอ็กซ์ ลบ y ถูกไหมคะ แล้วย้ายลบสอง ย้ายลบสองไปทางลบสามบวกสองอ่าอ่ะครูย้ายบวกสองไปทำไมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรย้ายไปแล้วลบหนึ่งย้ายลบหนึ่งมาไว้กับทางนี้ค่ะ เพื่ออีกทางหนึ่งจะได้เป็นศูนย์งงละงงละย้ายมาเป็นบวกอ่าแบบนี้ค่ะ หรือจะเขียนใหม่เป็น สองเอ็กซ์ ลบ y บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แบบนี้ก็ถูกค่ะ ขึ้นกับว่าเราอยากให้ y นำหน้าหรือเป็น x นำหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ตอบยังไงก็ได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ จงหาจุดบนเส้นโค้งอ่ะคุณครูวาดสมมตินะคะ มีเส้นโค้ง ชื่อว่า y เท่ากับ สองเอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวกสาม จงหาจุดบนเส้นโค้งอ่ะสมมตินะ เป็นจุดตรงนี้อ่ะจุด x y ตั้งชื่อว่า x y แล้วกัน ซึ่งจุดเนี้ยมีความชันและคือลบสาม ในการวาดเส้นโค้งเนี่ย จริงๆกราฟเส้นนี้อาจจะโค้งอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติเราไม่รู้ เออกราฟเส้นนี้โค้งเนี่ย อ่ะ โค้งๆไปเถอะ อ่า นะคะ จริงๆ ถ้าเป็นความชันเป็นลบสามจะต้องโค้งอย่างนี้สิ โค้งลง นะ อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ เขาให้เราหาจุดใช่ไหมคะ ให้ความชันมาแล้วก็ต้องใช้ความชันให้เกิดประโยชน์ ความชันเกิดจากการดิฟสมการ y หนึ่งครั้ง ดิฟเลย ดิฟ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเป็น สี่ เอ็กซ์ ดิฟ x ได้ หนึ่ง ดิฟ สาม ได้ศูนย์ ซึ่งความชันโจทย์ให้มาแล้วก็คือ ลบสาม ลบสาม มีค่าเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แก้สมการหา x เราจะได้ค่า x แล้ว ย้ายบวกหนึ่งไปลบกับลบสามไปลบสี่ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับย้ายสี่ไปหาลบสี่ค่ะ สี่ไปหาลบสี่ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ลบหนึ่ง อ่า เอาได้ค่า x แล้วเหลือค่า y เราก็ใช้สมการเส้นโค้งให้เกิดประโยชน์คล้ายๆข้อเมื่อกี้นี้เลยค่ะ หาจุด x y y จากเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้ง y กับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก x บวกสาม อ่า บวกสาม เราจะแทนค่า x ที่เราเพิ่งได้ตะเกียลงไป ว่าณจุดที่ x เป็นลบหนึ่งเนี่ย ค่า y จะเป็นอะไร อันนี้เป็นสองเนาะ ลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่ง บวกลบหนึ่งเป็นลบหนึ่งบวกสาม ได้แล้ว ค่า y มีค่าเท่ากับ สองลบหนึ่งบวกสาม ได้เท่าไหร่คะ สองลบหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งสามเป็นสี่ ดังนั้น ตอบตรงนี้กัน ดังนั้น จุดบนเส้นโค้งก็คือ x ลบหนึ่ง y เป็นสี่ นี่คือคำตอบค่ะ อ่า คุณครูขอยกตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมจนจบเลย